สวัสดีครับผมแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับวันนี้ฤกษ์ดีวันดีนะวันนี้ผมมีรถมาเสนอมาแนะนำเลยผมบอกแล้วว่าคันนี้เป็นรถระดับพรีเมียมราคาป้ายแดงเกือบ1 ล้านบาทครับโอ้โห แต่วันนี้ราคาประหยัดลงถึง 50% ถูกกว่าป้ายแดงถึง 500,000 บาทลูกค้าครับเป็นไงครับเป็นไงนะรอคอยคันนี้อยู่ต้องอย่าพลาดครับกับแบรนด์นี้นะแบรนด์ยอดนิยมยอดขายต้นๆของประเทศไทยเราเลยนะนี่เลยครับลูกค้านี่เลยมาถึงแล้วนะนี่คือ Mazda 3 ครับ 2.0S ตัวรองท็อปนะโอ้โหตัวรองท็อปนะครับคันนี้บอกเลยว่าเครื่องยนต์ 2,000 เครื่องเบนซินลูกค้าครับคันนี้163 แรงม้านะโอ้โหเป็นไงเครื่อง 2,000 รับรองว่าแรงแน่นอนนะเป็นทรงแนวสปอร์ตแฮชแบ็ก5ประตูนะครับเอาเดี๋ยวก่อนกันเลยนะผมบอกแค่ว่าถูกกว่าป้ายแดงถึง 50% ถูกกว่าป้ายแดงถึง 500,000 บาทอย่าพลาดลูกค้าครับ มาชมกันเลยครับผมคันนี้นะนี่ครับคันนี้ป้ายได้สวยเลยใครซื้อไปได้ป้ายนี้เลยครับป้าย8632นะ ทรงสปอร์ตครับข้างหน้าจะเป็นตัวสเกิร์ตนะครับสเกิร์ตจากศูนย์นะครับไม่ได้แต่งเพิ่มนะจากศูนย์นะครับคันนี้นะเห็นไหมครับสเกิร์ตเลยนะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าครับไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมคันนี้นะโอ้โหสวยมากๆครับดูแม็กหน่อยแก้มแม็กนะครับแก้มแม็กนะของ Mazda 3นะครับจะเป็นแม็กที่แบบแก้มใหญ่นะครับไหนเห็นไหมโอ้โห แม็กขอบ18นะลูกค้าครับแม็ก18เลยนะเอาเดี๋ยวเราไปชมภายในกันหน่อยนะว่าภายในคันนี้จะเป็นยังไงบ้างครับมาแล้วครับผมมาเลยนะครับผมตอนนี้แบงค์อยู่ภายในของ Mazda 3นะครับ บอกกันเลยว่าคันนี้นะรถปี 2014.15 นะครับแต่สภาพเอี่ยมจริงเป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะคันนี้นะอ่ะพวงมาลัยก็บอกว่าคอนโซลคือแบบ เป็นหนังนะครับเนียบมากนะไม่มีรอยแตกงาเลยนะคอนโซลเรียบทุกอย่างเลยครับแอร์แบ็คคู่นะสภาพเดิมๆเลยคันนี้นะเบาะก็เป็นเบาะหนังครับ หัวเกียร์ก็ไม่มีรอยแตกนะหัวเกียร์เดิมๆนะหรือว่าลูกค้าคนเก่าดูแลดีมากๆครับ ตาดูหน่อย keyless ครับนี่เลยครับ keyless นะ โอ้โหอันนี้ก็เป็นหนังนะ Mazda 3ถือว่าเป็นรุ่นสไตล์ที่แบบว่าพรีเมียมจริงๆลูกค้าครับพรีเมียมมากเลยนะ เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมคันนี้นะ ไม่มีชิปครับอ่ะดูภายในก็เรียบร้อยแล้วนะเป็นไงบ้างครับสวยไหมถ้าเกรด 100% ผมให้คันนี้คือ 90% เลยนะความที่แบบว่าเดิมๆแล้วก็ลูกค้าดูแลดีมากๆครับ เหมือนใช้งานไม่ได้เยอะเลยคันนี้นะโอ้โหจะรู้มากครับ มาเราไปดูข้างหลังกันหน่อยครับ นี่เลยครับข้างหลังนะที่นั่งข้างหลังของ Mazda 3ครับเข้าไปนั่งกันหน่อยให้เห็นชัดเจนเลยนะนี่ครับโอ้โห ที่นั่งกว้างนะกว้างมากๆถึงจะเป็นแฮชแบ็กที่แบบสปอร์ตที่แบบว่าคุ้มค่ามากใครได้ไปคันนี้ก็ประหยัดในกระเป๋าไปเลยถึง 500,000 บาทครับ ด้านหลังกันหน่อยครับด้านหลังกันหน่อย นี่ครับด้านหลังนะเป็นแฮชแบ็กนะครับโลโก้ Mazda 3นะครับMazda 3นะแล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์นะ Skyactiv นะครับ เปิดให้ดูหน่อยเป็นไงบ้างข้างหลังนี่ครับ ใส่ของได้เยอะมากนะ อย่าบอกว่าเห็นแบบ เห็นเป็น 5 ประตูจะใส่ของน้อยๆลูกค้าครับไม่ใช่นะจะใส่ของได้เยอะครับ ดูหน่อยยางอะไรครบชุดเลยยางอะไรแม่แรงทุกอย่างต้องครบครับ นี่คือรถบ้านแท้ๆเลยนะครับสปอยเลอร์หลังเรียบร้อยนะ บอกเราซื้อไปไม่ต้องแต่งเพิ่มนะ ทุกอย่างครบชุดครับ ทั้งแม็กทั้งยางสเกิร์ตสปอยเลอร์คือแต่งครบหมดเลยนะซื้อไปไม่ต้องแต่งเพิ่มเลยนะสำหรับราคาคันนี้ Mazda 3 นะครับ ปี 2014.15 เครื่องยนต์ 163 แรงม้า เครื่อง 2,000 รับรอง E85 ได้ E10 ได้นะคันนี้นะ บอกแล้วว่าทรงสปอร์ตแบบนี้นะ ป้ายแดงขายเกือบล้าน แต่คันนี้ผมขายเพียงแค่ ฟังดีนะครับ 479,000 บาทครับ โอ้โห 479,000 บาท ถูกกว่าป้ายแดงถึง 500,000 บาท ถูกกว่าไปเลย 50% นะครับ บอกเลยว่าป้ายแดงต้องดาวน์มัน 400,000 นะ แต่คันนี้ไม่ต้องดาวน์ฟรีดาวน์นะครับ ฟรีดาวน์นะ เพียงแค่จองมาลูกค้าใครสนใจคันนี้ให้จองใต้คอมเมนต์ด่วนเลยว่าจองพร้อมเบอร์โทรนะเพียงคำว่าจองพร้อมเบอร์โทร ถ้าใครสนใจพิมพ์ว่าสนใจพร้อมเบอร์โทรติดต่อนะครับ หรือติดต่อผมที่เบอร์ 094-526-0324 ครับผมแบงค์สายมอโต้ครับหัวหน้าฝ่ายขายสายมอโต้ครับผมหรือทีมงานแบงค์ก็ได้นะ @2CR ครับผมครับผมเป็นไงบ้างนะคันนี้ถือว่าผมให้เกียรติ5ดาวเลยนะรถที่มีคุณภาพแล้วราคาคุ้มค่านะเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเป็นทีมงานแบงค์สายมอโต้ครับรถสุดใจไกลแค่ไหนก็คุ้ม รวดเร็วทันใจต้องเงื่อนไขชัดเจนครับผมสวัสดีครับผม